สวัสดีค่ะคุณแซมคะ
สวัสดีครับคุณวรวีครับ แล้วก็สวัสดีผู้ผู้ฟังทางบ้านทุกคนครับ
ค่ะ ตอนก่อนสงกรานต์คุณแซมบอกพี่ไว้นะว่าเออเดี๋ยวไปสหรัฐอเมริกาเดี๋ยวจะมีไปดูไปเก็บเรื่องราวต่างๆมาเล่าแหมเรื่องของกรณีของ Apple เนี่ยยังไงจะกระโดดจากแบบเป็นบริษัทผลิตมือถือไปแข่งกับสถาบันการเงินเขาอย่างไรหรือไม่คะคุณแซม
อ๋อครับก็ก็จริงๆก็ได้มีโอกาสไปเอ่อเรียกว่าฝั่งซิลิคอนวัลเลย์นะครับที่สหรัฐอเมริกา
ค่ะ
ครับแล้วก็จริงๆก็ได้มีโอกาสแวะไป Apple แป๊บหนึ่งฮะไป Apple Store นะ
อ่า
ไปดู Apple Store ใหม่ของเขานะครับแล้วก็ไปดูเทคโนโลยี
ค่ะ
วี อาร์ วี อาร์ ของเขานะครับแล้วก็เพียงแต่ว่า เรื่องของ Apple Saving เนี่ยตอนนั้นยังก็ยังเก็บเป็น ยังไม่มีประกาศออกมานะครับเพียงแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ย
ค่ะ
Apple ประกาศไว้สักหกเดือนที่แล้วครับ ว่ามีเริ่มจะมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับออกมานะครับหลังจากที่สักสองปีที่แล้วนะครับในช่วงโควิดนะครับมีการออกเขาเรียกว่า
ค่ะ
Apple Card นะครับ ก็เป็น
ค่ะ
บัตรเครดิตสำหรับผู้ที่ใช้ บัตร Apple นะครับถ้าเราสังเกตใน Apple จริงๆแล้วเนี่ยนะครับจะมีแอปหนึ่งที่ชื่อว่า Wallet นะครับซึ่งสามารถที่จะ
ค่ะค่ะ
แอดบัตรเครดิตเราเข้าไปนะครับ
ค่ะ
แล้วไปเจอที่ไหนเราก็ใช้เป็น contactless ไปแตะจ่ายเงินได้เลยนะครับเหมือน PayWave บัตร Visa Mastercard เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะครับซึ่ง
ค่ะ
นั่นนะมีมาหลายปีแล้ว เพียงแต่ประเทศไทยเนี่ยยังยังยังไม่ได้เข้ามาอย่างเต็มตัวนะครับตอนนี้ยังไม่ได้มีนะครับแต่ว่าในต่างประเทศ ใกล้เราที่สุดที่สิงคโปร์ก็ใช้กันหลากหลายนะครับแล้วก็มีสัก สี่สิบห้าสิบ ประเทศในโลกที่ใช้ตัวนี้อยู่นะครับแต่นั้นก็มีหลายปีแล้วพอสองปีสองปีที่ผ่านมาก็มีตัว
ค่ะ
Apple ก็บอกเอ๊ะมีแต่บัตรคนอื่นเลยเราก็อยากมีบัตรของตัวเองบ้างนะครับ Apple ก็เลยออก
อ่า
Apple Credit Card ขึ้นมานะครับโดยเป็นพันธมิตรครับกับ
ค่ะ ค่ะ
ธนาคารที่ชื่อ Goldman Sachs นะครับเป็นธนาคารวาณิชธนกิจระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีในเรื่องของทางด้าน
ค่ะ
retail บัตรเครดิตด้วยนะครับก็มาร่วมมือกันนะครับก็เป็นบัตรเครดิตที่ค่อนข้างให้ให้ค่ะเขาเรียกว่าผลตอบแทนค่อนข้างสูงนะครับเพราะว่าผลตอบแทนคือมี cashback ได้สูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
อืม
รูด
ค่ะ
รูดในร้านค้ารูดทั่วไปได้หนึ่งรูดกับ Apple Pay ได้สองรูด ร้านที่ร่วมรายการได้ สามเปอร์เซ็นต์ อ่าเพราะฉะนั้นลูกค้าก็ค่อนข้างค่อนข้างชอบนะครับแต่ตอนที่รูดรูดบัตรเครดิตเนี่ยไอไอไอที่บอกว่าได้คืนเงินนะครับมันก็จะไปเข้าสู่เขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Apple Cash
อืมค่ะ
นะครับ Apple Cash มานะครับไม่ใช่แบบมันไม่เหมือนบ้านเรานะเอ่อคืนเงินแล้วก็เอาไปหักในบัตรเครดิตเลยเช่นหมูซื้อร้อยคืน
เข้าไปเครดิต ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ มันก็สามบาทแล้วก็เหลือจ่ายแค่เก้าสิบเจ็ดแต่ของที่
ค่ะ
Apple เนี่ยคือเขาจะไปเก็บไว้ใน
ค่ะ
Apple Cash Apple Cash เนี่ยก็เอาไปซื้อของในใน Apple ได้นะครับหรือเอาไปใช้ในที่ที่ Apple Cash สามารถจ่ายได้มันก็เป็นเหตุผลที่ผ่านมาว่าพอบอกว่าโอ้ Apple Cash เยอะแยะแต่ว่าเอ๊ะทำยังไงคนก็เริ่มไปคืนเงินแล้วก็มี Apple Cash เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็เลย เปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า Apple Saving ออกมานะครับ ก็คือว่าเอาเงินที่ได้จาก
ค่ะ
Apple Cash มาก่อนเนี่ยนะครับ เอามาฝากต่อได้เลย แทนที่จะฝากทิ้งแช่ไว้ในนั้นอยู่เฉยๆ คุณก็เอาเงินจากที่รูดจากบัตรเครดิตเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาใช้ที่ Apple Saving ได้เลย แล้วก็ให้ดอกเบี้ยครับ สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่มีขั้นต่ำนะครับ แล้วแต่มีขั้นสูงสุดนะครับ สูงสุดก็คืออยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น เหรียญก็ตกราวๆสัก กี่ล้านนะเกือบสิบล้านบาทนะครับ
อืม
ไว้ตรงนั้นให้นะครับ ก็คือให้ดอกเบี้ยค่อนถือว่าค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็
ค่ะ
สามารถก็คือเท่ากับ วงเงินเนี่ยเท่ากับวงเงินที่เขาเรียกกรมคุ้มครองเงินฝากที่ถ้าจำได้นะ เอฟ ดี ไอ ซี ที่ไปคุ้มครอง
ค่ะ
Silicon Valley Bank ฮะเขาก็คุ้มครองไว้ที่สองแสนห้าหมื่น
ค่ะ
ฮะก็เท่ากันเพราะนั้นมั่นใจได้ว่าฝากกับ Apple เนี่ยยังไงก็ไม่หายนะครับแล้วมี Goldman Sachs ก็ไปอยู่ด้วยนะคะนั้นมั่นใจได้
อืม
แล้วก็มีคำถามว่าดอกเบี้ยเนี่ยสูงหรือเปล่า สี่จุดหนึ่งห้า เลยนะครับ ดอกเบี้ยสูงไหมนะครับ ผมก็ไปอ่านในใน ในแถลงการของ Apple นะเขาบอกว่าโอ้เขาบอกว่าให้เยอะกว่าสิบเท่านะกว่าดอกเบี้ยปกติ Channel Rate แม้แต่พอพอไปอ่านจริงๆครับธนาคารในสหรัฐอเมริกาที่เป็นธนาคารไซส์เล็กๆนะครับเขาก็ให้ดอกเบี้ยสูงครับประมาณ
ค่ะ
สามจุดแปด ถึง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยจริงๆบางบางบางธนาคารนี้ให้ให้มากกว่าแต่เป็นอาจจะเป็นธนาคารที่
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะเล็กๆนะครับแต่ถ้าเทียบกับธนาคารใหญ่ๆด้วยกันเนี่ยคือข้างหลังต้องบอกว่า
ค่ะ
Apple ข้างหลังคือ Goldman Sachs นะครับซึ่งดอกเบี้ยปกติก็คือไม่สูงนะครับคราวนี้เขาให้ถึง
ค่ะ
สี่จุดหนึ่งห้า ก็เป็นดอกเบี้ยที่น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้น นี่เราก็เคยเห็นนี่เราก็เห็นนี่ครับเราเรียกว่าผลิตภัณฑ์ทางการเงินของทาง
ค่ะ
Apple ที่เข้ามาฮะแต่สิ่งที่แตกต่างได้วันนี้เราเห็นว่าเราก็จะเห็นผู้เล่นครับ ที่ไม่ได้ทำเรื่องของการเงินนะครับวันนี้อยากเข้ามาอยู่ในโลกสถาบันการเงินเยอะขึ้น
อืม
นะครับนะไม่ต่างกับวันนี้ที่
ค่ะ
Twitter เองก็ประกาศครับคุณวรวีว่าเขาเองนะอีลอน มัสก์ก็บอกว่า Twitter เริ่มจากไม่นานเนี่ยนะ Twitter เริ่มเก็บตังค์แล้วนะครับอยากจะมีติ๊กถูกข้างหน้าต้องจ่าย สองพันแปดร้อย บาทนะครับว่ายืนยันว่าเป็นตัวตนจริงแล้วก็ Twitter ประกาศแล้วว่า จะเข้ามาสู่ในโลกของ การเงินนะครับจะมาทำเรื่องของเทรดคริปโตเรื่องของการเงินเนี่ยแล้วก็ร่วมมือกับสถาบันการเงินเยอะขึ้นนะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นในเรื่องของ
ค่ะ
tech company ที่เข้ามาสู่ในโลกของสถาบันการเงินมากขึ้นครับ
ค่ะคุณแซมมองว่าจูงใจแค่ไหนคะเพราะอย่างเมื่อสักครู่ที่คุณแซมบอกคือคือถ้าไปฝากกับ Goldman Sachs หรือว่าธนาคารใหญ่ๆอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยดอกเบี้ยอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ศูนย์จุดห้าจุดเจ็ดห้า เลยก็ว่ากันไปนะแต่ว่ามันก็มีรายใหญ่ๆนะคะอย่างเช่น ยู เอฟ บี Direct นี่เห็นบอกว่าให้ดอกเบี้ยสูงสุดคือ ห้าจุดศูนย์สอง แต่บอก ยู เอฟ บี Direct คนไทย คือใครแบงก์อะไรไม่รู้จักนะคะทีนี้มันจูงใจไหมคะคือและยิ่งบอกว่าจะต้องมี
เป็นจัด
Apple Card คือคนมี Apple Card ได้ต้องใช้โทรศัพท์ Apple ต้องใช้ iPhone เท่านั้นนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple เท่านั้นเนี่ยมันมันมันจูงใจพอไหมคะสำหรับอัตราดอกเบี้ยแบบนี้
ครับผม
ค่ะ
อ่าถ้าเราถ้าเราถามกันไปอันนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์ในสหรัฐอเมริกานะครับต้องบอกว่า
อ่า
คนคนอเมริกันเองนะครับก็ใช้ Apple ผมไม่แน่ใจเรื่องสัดส่วนเนี่ยผมคิดว่าเกินกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสามในสี่ของประเทศใช้
อ่า
Apple นะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหมือนใครๆก็มีแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นหนึ่งก็ใครๆก็มีสองก็คือว่าการสะดวกสบายที่เปิดบัญชีธนาคารและก็ความคล่องตัวกับการที่อยู่บนแอปมีความผูกพันตั้งแต่เช้ายันเย็นเมื่อตั้งเช้ายันเย็นเช้ายันดึกแทบจะยี่สิบสี่ชั่วโมงกับโทรศัพท์นะครับนะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
คนอเมริกาอาจอาจอาจจะไม่ไม่ติดโทรศัพท์เหมือนคนไทยนะความติดติดน้อยกว่าคนไทยนะครับ
ค่ะ
ในในต่างชาติเองแต่เขาก็ถือว่าเขาผูกพันเพราะฉะนั้นการเปิดบัญชีหรือว่าอะไรแล้วก็ดอกเบี้ยประมาณ
ค่ะ
สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นดอกเบี้ยที่จูงใจนะครับหลังจากที่ผมอ่านลองดูแล้วทุกคนรู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับ ฝากบ้างแต่อาจจะไม่ใช่ฝากเป็นเงินหลักนะแต่ก็รู้สึกว่ามันเห็นง่ายเขาบอกว่าแดชบอร์ดมันเนี่ยดูง่ายมากน่าสนใจมากโอนเงินออกไปกับแบงก์อื่นได้เลยทันทีแต่ก็ไม่ได้พูดถึงค่าธรรมเนียมนะครับซึ่งสหรัฐอเมริกาก็มีมีเรื่องค่าธรรมเนียมอยู่นะครับแต่ค่าธรรมเนียมเงินฝากอะไรไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมมองแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อ
อืม ค่ะ ค่ะ
Apple ถือว่าทำได้สะดวกทีเดียวจริงๆ Apple Apple มีมีฟีเจอร์หนึ่งครับที่ที่เขาบอกว่าชัดเจนเลยว่าเขาจะแตะเรื่องเขาเรียกว่า daily daily cash earner นะครับคือพวกรับเงินเป็นรายวัน
อืม อ่าค่ะไม่ต้องวิ่งไปฝากไม่ต้องวิ่งเข้าแบงค์ค่ะค่ะ
อ่านะฮะ อ่า ใช่ใช่หรือพวกฟรีแลนซ์ต่างๆที่แบบหรือไปทำงานที่เป็นรับรายวันเช่นพนักงานเสิร์ฟพนักงานทำความสะอาดที่นั่นที่ก็จะรับเป็นแบบรายวันนะนะครับเพราะนั้นเขาก็บอกว่าคนพนักงานเหล่านี้หรือลูกค้าเหล่านี้ก็ใช้
ค่ะ
Apple อยู่แล้วเพียงแต่ว่าไม่ค่อยเก็บตังค์
ค่ะ
นะครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยเก็บเงินอ่าในฐานเขาบอกว่าเขาก็จะช่วยในเรื่องเรื่องการศึกษาทางด้านการเงินนะครับการเก็บออมเนี่ยให้ดีขึ้น
ค่ะ
เมื่ออย่างนั้นเนี่ยเขาก็เลยมีโปรแกรมที่เรียกว่าต่อไปเนี่ยอยู่
ค่ะ
รับเงินเข้ามานะแล้วพอรับเสร็จปุ๊บสมมติเข้าบัญชี ธนาคาร A นะครับแล้วสามารถลิงก์เข้า
ค่ะ
Apple Cash ที่เป็น Daily Daily Cash ได้เลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ดอกเบี้ยคุณเลยนะครับคือก็จะเป็นการส่งเสริมให้กับ คนที่เป็นรับพนักงานที่เป็นรายเงินเดือนรายวันไงนะรับเป็นรายวันเนี่ยนะครับสามารถที่จะเริ่มเก็บออมได้นะครับนั่นก็
อืม
ก็เป็นที่ผมเข้าไปอ่านดูแล้วก็ไปศึกษาดูเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างน่าสนใจครับเพราะว่าถือว่าผมเข้าใจว่านี่เป็น segment ใหม่ครับแล้วก็คิดว่า Apple เขาก็ต้องคิดรอบคอบฮะเอาเงินมาเสร็จแล้วต้องทำอะไรครับครบสองปีปั๊บนะครับก็ต้องซื้อเครื่องใหม่
ค่ะ
นะครับก็ก็คง
อ่ะ
target ไอ้ที่เงินออมทั้งชีวิตอะผมคิดว่าไอ้เงินออมมาสองปีเนี่ยก็คงไปซื้อซื้อมือถือใหม่ต่อฮะก็แล้วเขาก็เห็นเขาเห็นว่าถ้าเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในสหรัฐอเมริกาเวลาซื้อซื้อมือถือก็เหมือนว่าเราครับจะผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้อะไรได้ก็คุณต้องมีเครดิตนะครับเพราะนั้นเขาก็ต้องดูครับว่าถ้าคุณเก็บเงินออมได้ทุกๆวันเราก็น่าจะส่งเสริมให้คุณ
ค่ะ
ก็ซื้อมือถือคุณ Apple ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนครับไม่ใช่ Apple ไม่ใช่มีผลิตภัณฑ์แค่โทรศัพท์อย่างเดียวมีทั้ง iPad MacBook มีหูฟังมีอีกหลายอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะสามารถที่จะ cross sell หาผลิตภัณฑ์เขาได้ครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า Apple พยายามผูกผูกวงจรทั้งหมดครับไว้ไว้ไว้ให้ลูกค้าไม่หลุดไปไหนครับไม่ว่าจะมีแบรนด์ไหนเข้ามาก็ตามหรือในอนาคตใครจะเอาโทรศัพท์ใหม่ๆก็ตาม Apple ก็พยายามผูกลูกค้าเอาไว้โดยใช้ผลิตภัณฑ์การเงินเป็นตัวผูกครับ
ค่ะก็จูงใจเนอะสำหรับลูกจ้างแบบลูกจ้างรายวันพนักงานเสิร์ฟที่ว่าถ้านายจ้างลูกจ้างใช้ iPhone พอดีอ่ะมี Apple Card พอดีโอ้แล้วพอมี cashback มาสะสม cashback ไว้แล้วก็ซื้อ iPhone รุ่นต่อๆไปด้วยนะคะแต่ทีนี้ก็เห็นภาพรวมอะนะคะคุณแซมว่าเออเท่ากับว่าพอมีผู้เล่นอย่าง Apple แล้วบอก Twitter ก็สนใจแบบเนี้ย ถ้าในกรณีของมุมมองของ FinTech ล่ะคะเราพูดกันมาระยะหนึ่งแล้วเราก็เห็นหลายประเทศแล้วล่ะเราจะมีเรื่องของบัญชีเงินฝากดิจิทัลบ้าง virtual bank บ้างเท่ากับว่าตอนนี้มันไม่ต้องมีสาขาแล้วเนอะใครก็สามารถจะมาประกอบธุรกิจมาเป็นสถาบันการเงินได้มันมันสะท้อนอะไรในมุมของ FinTech บ้างคะ
ใช่ครับก็จริงๆถามว่าในเรื่องของสะท้อนตัวนี้เราคงชัดเจนนะครับว่า ว่าไม่ว่าจะในสหรัฐอเมริกาเองในยุโรปเองนะครับนั้นเขาชัดเจนอยู่แล้วว่าวันนี้เขามีเรื่องของ digital banking นะครับหรือเรียกว่า virtual banking นะครับ
ค่ะ
อย่างเยอะแยะมากมายนะครับธนาคารเริ่มไม่ต้องมีสาขานะครับไม่จำเป็นต้องมีสาขาอีกต่อไปนะครับแล้วก็ไม่ต้องใช้คนเยอะนะครับก็สามารถที่จะเข้าถึง ผลิตภัณฑ์กับลูกค้าได้นะครับลูกค้าสามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์ของธนาคารได้อย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็อาจจะ partner กับ ในไม่ว่าจะเป็น tech หรือ partner กับคนที่มีฐานลูกค้าเยอะอย่างเช่น Apple สิ่งที่เราเห็นนะครับหรืออย่างในเมืองไทยเราก็จะได้ข่าวอย่างเรื่องของสิ่งที่มันมาใกล้เมืองไทยก็คืออย่างค่ายมือถือเองนะครับไม่ว่าจะเป็นสองค่ายอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะเห็นเรื่องของการเข้าถึงผลิตภัณฑ์การเงินนะครับนะมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะจับมือร่วมมือกับธนาคารที่เราเห็นเกิดขึ้นนะครับหรือไม่ว่าจะจะทำสามารถทำเองได้ก็สามารถทำได้แต่วิธี shortcut ที่ดีที่สุดก็คือร่วมมือนะครับเพราะฉะนั้นในต่างประเทศเนี่ยถ้าเราเห็นครับก็มีเป็นได้เป็นได้ทั้งสองโมเดลครับโมเดลที่หนึ่งก็คือ จับมือนะครับกับสถาบันการเงินนะครับอย่างเหมือน Apple ที่จับมือกับ Goldman Sachs นะครับ
อืมค่ะ
แต่ถ้าเป็นในบางประเทศบางอันเองก็เขาก็จับมือกับ FinTech เลยนะครับเพราะฉะนั้น FinTech เองก็สามารถที่จะไปจับมือกับเราผู้เล่นเหล่านี้ได้นะครับที่เรารู้สึกว่าเรามีความสามารถที่ expertise ที่ดีกว่านะครับบางอย่างที่ดีกว่าธนาคารนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์เงินฝากส่วนใหญ่แล้วอย่างก็ต้องก็ต้องถือว่า Goldman Sachs หรือธนาคารเนี่ยก็จะสามารถทำได้ดีกว่านะครับหรือมี license ที่ถูกต้องเขาก็เลยสามารถที่จะต่อยอดจากพวกนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะเห็นว่า FinTech เองนะครับ ก็จะไม่ได้อยู่เฉพาะของตัวเองแต่สามารถที่จะไปจับมือนะครับกับพันธมิตรที่มีฐานลูกค้านะครับใหญ่นะครับแล้วก็สามารถที่จะร่วมมือกันในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ให้กับลูกค้าครับ
ค่ะ ซึ่งในหลายประเทศเขาก็มี virtual banking แล้วก็ก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จนะ แต่เมืองไทยธนาคารแห่งประเทศไทยออกหลักเกณฑ์มาแล้วแหละ เดี๋ยวรอปีหน้าใช่ไหมคะ อาจจะมี virtual banking แบบเป็นจริงเป็นจังมากขึ้นแต่ทีนี้
ใช่ ปีหน้าปีหน้าจะเป็นออกออก
ค่ะ
license ฮะกว่าจะจะกว่าจะได้เห็น
ค่ะอ๋อ
อาจจะต้องรอต่อไปอีกสักนิดหนึ่งครับเหมือนที่สิงคโปร์ครับ license ออกแล้วก็ประมาณปีถึงสองปีครับถึงจะเริ่มเห็น ของจริงออกมาให้ได้ให้ลูกค้าใช้ครับ
ค่ะ ทีนี้เมื่อสักครู่ที่คุณแซมบอกว่าตอนนี้ Apple Card ก็ก็หรือว่า Apple เนี่ยเขาก็ยังให้เฉพาะในสหรัฐอเมริกา แต่ความร่วมมือกับ Goldman Sachs เนี่ยมันอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยไหมคะว่าองค์กรกำกับดูแลคือถ้าบ้านเราก็เรียกคุ้มครองเงินฝากนะ เอฟ ดี ไอ ซี ที่เมื่อสักครู่ทางคุณแซมพูดไปเนี่ยเขาถึงบอกว่าเออกล้าให้รับประกันเงินฝากเหมือนกับสถาบันการเงินใหญ่ๆเลย ถ้ามันจะมาบ้านเราในธุรกิจในรูปแบบนี้นะคะการที่ การคุ้มครองเงินฝากนี่มันจะเป็นปัจจัยได้มากแค่ไหน เพราะว่าสถาบันการเงินบางแห่งนะก็ให้สินเชื่อกู้ยืมอะไรว่ากันไปเนี่ยนะก็จะไม่ได้รับการคุ้มครองจากสถาบันเงินฝาก การที่องค์กรกำกับดูแลเข้ามาร่วมมือเนี่ยมันจะมีการมันมันจะมีการสร้างความมั่นใจให้กับคนที่จะฝากเงินกับบรรดา virtual bank หรือว่าอย่าง Apple อะไรยังไงได้บ้างนะคะ
ได้ครับผมคิดว่าก็คำถามแรกบอก Apple Apple Card หรือ Apple Saving จะมาเมืองไทยได้หรือเปล่านะครับผมคิดว่าเป็นไปได้นะ
อ่าค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ได้ติดอะไรนะครับเพราะคิดว่าแล้วดูดูสุดท้ายแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นไปได้นะที่เราจะเห็นโมเดลนี้เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับอันนี้ต้องถามกลับไปว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยแม้ว่าต่อไปประเทศไทยเราจะลดเรื่องของการคุ้มครองเงินฝากลงถูกไหมฮะจากสมมติละห้าสิบล้านยี่สิบล้านก็จะเหลือหนึ่งล้านเนี่ยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถามว่ามีมีผลกระทบไหมกับประเทศไทยผมคิดว่าบริบทนี้จะแตกต่างกันในสหรัฐอเมริกานะครับเพราะในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเราเห็นว่าเราเราในศัพท์เขาจะเรียก
ค่ะ อืมอืม
fragmented คือหลากหลายมากธนาคารเยอะแยะมากเลยหลายชื่อที่เราไม่เคยได้ยินและรู้จักเนี่ยนะครับธนาคารก็จะเป็นแบบหลักร้อยนะครับเพราะเขามีธนาคารที่เป็นธนาคารใหญ่ที่คุมทั้งประเทศธนาคารที่อยู่เฉพาะภาคนั้นอย่างเดียวธนาคารที่อยู่เฉพาะ
ค่ะ
state นั้นรัฐนั้นอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นหลากหลายมากเพราะประเทศเขาใหญ่มากนะครับเพราะฉะนั้นมันมีธนาคารเล็กธนาคารน้อยมากมายนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นเหตุผลที่ได้ว่าสถาบันคุ้มครองเงินฝากเนี่ยก็เข้ามาคุ้มครองครับเพราะว่าเขาก็รู้ว่าข้อที่หนึ่งธนาคารเนี่ยอันเดียวไม่สามารถที่จะเปิดได้ทีเดียวทุก เขาเรียกจังหวัดนะฮะทุกเมืองในสหรัฐอเมริกานะครับพอไม่มีธนาคารเล็กธนาคารน้อยเนี่ยสถาบันคุ้มครองเงินฝากเขาก็พยายามคุ้มครองให้ได้ในระดับหนึ่งก็คือ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับกลับกันมาที่ประเทศไทยเนี่ยเนื่องจากธนาคารประเทศไทยธนาคารในประเทศไทยเนี่ยมีไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะ
ถือว่าสิบกว่าเนี่ยบางคนบอกเยอะนะฮะจริงๆนะถ้าเทียบกับประเทศอื่นเราไม่ได้เยอะแต่ทุกสถาบันการเงินค่อนข้างแข็งแรงเนื่องเนื่องด้วยธนาคารแห่งประเทศไทยมีเกณฑ์และมีกำหนดเกณฑ์นะครับที่ที่ทำให้ทุกธนาคารวันนี้แข็งแรงมากนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับได้เงินทุนสำรองทุกอย่างแล้วนะครับแม้กระทั่งว่า license ที่จะ virtual banking เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ยังมี ต้องมีทุนสำรองต้องมีทุนสำรองหรือทุนจดทะเบียนนะครับที่ใกล้ๆต่างกับธนาคารนิดเดียวเองเท่านั้นนะฮะเพราะนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าเรื่องของการคุ้มครองเงินฝากกับกับระดับนี้ไม่ได้ไม่ได้มีผลกระทบกับลูกค้านะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเขาจะจับมือก็ต้องจับมือธนาคารที่แข็งแรงอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นก็จะไม่ได้แตกต่างกันครับ
ค่ะก็เหมือน Apple กับ Goldman Sachs นะคะทีนี้ในแง่อะคนมองโลกในแง่ร้ายแล้วกันพอ Apple กระโดดลงมาแบบเนี้ยหลายคนก็แบบโอ้โหจะมัดมือฉันเหรอจะเอาตั้งแต่เรื่องของการเงินฉันเหรอความจริงในมุมมองของคุณแซมนะคะมองว่าเอ๊ะเทคโนโลยีอย่างเงี้ยมันมันช่วยหรือว่ามันดีอะไรยังไงกับผู้บริโภคคะ
แน่นอนครับ ถ้าเรามองเรื่องนี้นะครับเวลาทำเรื่องของดิจิทัลหรือเทคโนโลยีเนี่ยเราก็จะมองมุมจากมุมลูกค้าเป็นหลักนะครับในศัพท์เราจะเรียกว่า
ค่ะ
customer centricity นะครับก็คือมองลูกค้าเป็นศูนย์กลางนะครับอันนี้ลูกค้าแน่นอนถ้าได้ผลิตภัณฑ์อย่างนี้นะครับครบวงจรอยู่ในมือถือเครื่องเดียวความสะดวกสบายมากขึ้นผลตอบแทนดีนะครับก็สามารถที่จะ
ค่ะ อืม
ทำให้เขารู้สึกชีวิตสะดวกสบายจริงๆเรื่องนี้ไม่ต่างอะไรกับที่เมืองจีนนะครับอาลีบาบาเป็นของแจ็คหม่าเองมีแพลตฟอร์มที่อีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในใน
อาลีเปค่ะ
จีนนะครับเขาก็ออก Alipay ขึ้นมาเพื่อให้สะดวก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ Alipay เนี่ยไม่ได้เป็นบัญชีธนาคารเขาทำเองเป็นเป็นกระเป๋าเงินเป็น e-wallet เหมือน True Money นะครับเหมือน Rabbit Line Pay นะครับตอนที่เขาออกดอกเบี้ยมาเนี่ยนะครับดอกดอกเบี้ยสั่นสะเทือนกว่านี้ฮะครั้งแรกที่เขาออกดอกเบี้ยมา
ค่ะ
แปดเปอร์เซ็นต์ ฮะ ในขณะที่จีนตอนนั้น
โอ้โห
average อยู่ที่สี่นั้นคนก็เฮกันนะเฮเข้าไปฝากแต่ว่าเขามี limit การฝากอยู่นะครับไม่ได้สูงขนาดเท่าที่ Apple นะครับเพราะนั้น สิ่งที่เกิดมามันก็ทำให้คนจีนเนี่ยหลั่งไหลกลับมาใช้ตัว Apple Pay ไอ้ตัวนะตัว
ค่ะ
Alipay
ตัวโอเคค่ะ
นะครับแล้วก็มี WeChat Pay เกิดขึ้นมาทำให้เป็นเป็นเหมือนกระเป๋าเงินหลักแหละในประเทศจีนนะครับมันก็เกิดมาจากเรื่องนี้เช่นเดียวกันครับผมคิดว่า
ค่ะ
Apple เองก็มองที่จุดนี้เช่นเดียวกันนะครับว่า
ค่ะ
จะต่างต่างกันคือที่สหรัฐอเมริกาไม่ได้ใช้ คิว อาร์ code นะในการจ่ายนะครับอย่าไปเอามือถือไปแปะแปะแปะจ่ายได้เลยนะครับนั่นก็เป็นเรื่องที่ในในอเมริกาใช้กันเป็นเรื่องปกติครับเพราะนั้นก็จะกลายว่าโดยรวมแล้วนะครับลูกค้าได้ประโยชน์ครับแล้วก็น่าจะเป็นอะไรสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาที่จะคล้ายๆกับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Alipay ในประเทศจีนครับ
ค่ะ สิบเอ็ดนาฬิกาเราต้องไปฟังข่าวต้นชั่วโมงกันแล้ววันนี้ขอบคุณนะคะคุณแซม
ได้เลยครับ
ตันสกุลค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับสวัสดีครับ